ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเจ้าใหญ่ศรีเจริญนะครับนี่ วันนี้ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ เด้อนะครับ เดินทางมาถวายสักการะนะครับ พระเดชพระคุณ นะครับหลวงพ่อพระครูกิติโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ รอความพร้อมของครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระมหาเถระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาและก็พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ ญาติโยมอยู่ด้านนอกนู่นนะครับนี่ เป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับ ประจำอำเภอหัวตะพานนี้นะครับนี่ พระเจ้าใหญ่ศรีเจริญนะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับนี่